ละครพื้นบ้านนะคะทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าเรื่องนี้นะเรตติ้งดี
ใช่
กระแสดีเหมาะกับช่วงนี้ปิดเทอมนะคะ เด็กๆเนี่ยปิดเทอมก็เปิดกันแทบทุกบ้านเลย โกมินทร์ผู้กล้าค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ายสามเสียนจำกัดค่ะ โดยคุณตาหรั่งภัยรัตน์สังวริบุตร จัดงานบวงสรวงละครโกมินทร์ผู้กล้าให้ปังกว่าเดิม มีผู้กำกับอย่างพี่หลุยและก็พี่หลอดสังวริบุตร
อืม
รวมถึงทีมนักแสดงนำของเรื่องไปร่วมพิธีอย่างคับคั่งเลยนะ ซึ่งก็มีน้องจัสติน ชัญญะนะคะ ที่รับบทโกมินตอนเด็กเจอกับลุงหลอด
ค่ะ
คนที่รับบทโกมินเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด
โอ้โฮ
นี่ นี่นะคุณผู้ชมดูภาพนะ นี่คือน้องจัสตินนะเออเวอร์ชั่นปัจจุบันแล้วดูรูปนี้ นี่ลุงหลอดลุงหลอด ลุงหลอดเอารูปมาให้ดูว่า เนี่ยแต่ก่อนนะ ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ลุงก็เล่นบทโกมินเหมือนกัน
อืม
จัสตินเขาก็หยิบหยิบมาดูนะน้องพลอยคุณผู้ชม
แล้วเป็นไงคะ
น้างงงๆเล็กน้อย
<chuckles>
ออกจะแนวงงอืมครับลุงเอ๊ะยังไงครับเนี่ย
โอ้ ใช่ เพราะว่ามันก็เกือบ ห้าสิบ ปีเลยนะคะพี่ปุ้มใช่
ค่ะ
เดี๋ยวเราอดใจรออีกไม่กี่ตอนนะคะ เพราะว่าเราจะได้เห็นโกมินตอนโตค่ะ รับบทโดยโตโต้ ภูธนินนะคะ รวมถึงนางเอกโดนัท ปิ่นปินัทธ์นะคะ เรื่องนี้นะคะยังได้มิตร
อืม
มิตรชัย เจ้าของบทชาละวันเรื่องที่แล้วเนี่ย กลับมาเล่นเรื่องนี้ด้วยค่ะ จะโตแล้ว
อืม
อืม
คุณพ่อภัยรัตน์
ตั้งใจมากเพราะว่าเขาเคยเขาเขาเคยเป็นพระเอกมาก่อน <laughs> พี่เคยเป็นผู้ร้าย ก็เลยคุณสยมนี่มาเต็มมากมาดูแลเรื่องนี้อย่างดีนะพี่ก็มามาช่วยคิดนิดหน่อยครับ
สิ่งที่คุณพ่อใส่เอาไว้อะไรอย่างเงี้ยเราจำได้ว่าเออมันจะมีมันจะมีเรื่องชีวิตของสิ่งที่โกมินเนี่ยจะต้องรับผิดชอบในส่วนที่ตัวเองทำลงไปโดยแม้ไม่ได้ตั้งใจอย่างเงี้ยเพราะละครเรื่องนี้มันก็จะมีเอ่อโกมินเองเนี่ยก็จะมีคิดในสิ่งที่ดีทำในสิ่งที่ดีอะครับมันจะมีสอดแทรกในในการทำดีนะครับ
บอกว่าเก่งมากครับ ขี่ขี่ม้าวิ่งหนีระเบิดแล้วแล้วก็ฟันดาบครับ
เพราะฉะนั้นฝากละครเรื่องโกมินทร์ผู้กล้าด้วยนะคะ
นี่เป็นเรื่องแรกของผมผมก็ดีใจมากๆครับที่ได้เล่นเป็นพระเอก
เรื่องที่แล้วโดก็รับบทเป็นตะเภาแก้วนะคะ ก็มีความแก่นเป็นเด็กซนๆค่ะ แต่มาเรื่องนี้ก็จะค่อนข้างบู๊หน่อย ก็อยากให้ติดตามชมกันค่ะ
อ๋อขอบคุณนะครับ เพราะว่าการการที่คนด่าเราถือว่าเราประสบความสำเร็จ <laughs> ครับผมเรื่องนี้นะครับก็ถามว่าดีเต็มตัวไหมก็คือมันมีเหตุผลครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมาเป็นศัตรูกันกับทางพระเอกด้วย แต่ว่ามันก็ร้ายแบบมีเหตุผลต้องรอติดตามครับผม แต่ว่าเรื่องนี้แอบโล่งใจอย่างหนึ่งที่ไม่ต้องกระโดดน้ำคลองแล้ว แต่ยังเสียวสันหลังอยู่เพราะว่าอาจจะต้องลงทะเลครับลงทะเลแทนนะครับ รอติดตามครับผม
อืมนักแสดง คับคั่งจริงๆทุกรุ่นจริงๆคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นติดตามกันด้วยนะคะโกมินผู้กล้าสนุกแน่นอนนะคะเหมือนที่พี่หลุยพี่หลอดบอกว่าเป็นละครที่แฝงไปด้วยข้อคิดคุณธรรมต่างๆเด็กๆดูได้เหมาะมากเลยนะเจอกันได้เป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์แปดโมงเช้าโกมินผู้กล้าค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว